โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เผยเบื้องลึกฝ่ายมารเข้าควบคุมคลื่นจิตมนุษย์ ก่อเกิดสงคราม หายนะใหญ่ทั่วโลก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ คนชั่วพวกนี้ได้ทุ่มทุนจำนวนมากมาย เพื่อศึกษาเรื่องจิต เขาค้นพบว่าคลื่นจิตของมนุษย์ที่รวมกันอยู่เป็นประเทศที่เรียกว่าคลื่นมวลรวมของประชากร สามารถส่งผลต่อความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่นั้นๆ คลื่นจิตของคนคนหนึ่งมีผลกระทบต่อคลื่นจิตของคนทั้งประเทศได้เช่นกัน ผ่านการรับรู้ทางจิต จิตต่อจิตส่งต่อกันไปเป็นทอดๆ การเข้าควบคุมคลื่นเพื่อสร้างความเป็นต่อจึงเกิดขึ้น จากการทดลองต่างๆ ทำให้เขาค้นพบว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างข่าวในหน้าจอโทรทัศน์ และวัดผลคลื่นมวลรวมเอาว่าเป็นไปในทิศทางใด ส่งผลให้เขารู้วิธีการที่จะจัดการควบคุมฝูงชนคนทั้งโลก ความกลัวก็เป็นอีกหนึ่งภัยใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลของภัยนั้นๆได้ กลัวมาก ภัยก็จะใหญ่มาก และมีโอกาสเกิดขึ้นได้มาก ถ้าจะบอกให้เพื่อนๆเชื่อก็คงจะยากอยู่ว่าพวกนั้นกลัวคลื่นจิตของพวกเรามาก พวกเขาศึกษามาเยอะมากในเรื่องของสมอง เรื่องของจิต จิตสามารถสร้างคลื่นความถี่ที่ดีงาม อันเป็นคลื่นที่สามารถสลายคลื่นประดิษฐ์ของพวกเขาได้ง่ายมาก เหมือนพวกเราที่กลัวความมืด พวกมืดเขาก็กลัวความสว่างของดวงจิตของพวกเราเช่นกัน แต่ด้วยความสำเร็จของผลงานที่ได้กระทำไป เขาเกิดความอหังการและมั่นใจมากว่า เราทั้งหลายต่างก็ติดกับดัก แทบไม่มีคลื่นจิตที่ดีเหลืออยู่นัก นอกเหนือไปจากความอยากได้ใคร่มี ตามหมากที่พวกเขาได้วางเอาไว้ และพวกเราจะไม่สามารถเอาตัวออกจากบ่วงนี้ได้ง่ายๆ พวกเขาประเมินสถานการณ์แล้วว่า วัดวาอารามมิใช่ภัยใหญ่เลย วัดของเราจึงรอดพ้นจากการเป็นเป้าของการทำลายล้างของพวกเขา เทคนิคการสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นนั้นมีมากมาย การสร้างกองกำลังผู้ก่อการร้าย สนับสนุนโจรชาวมุสลิมปลอม จึงเกิดขึ้นทั่วโลก การกราดยิงไปทั่วเมืองใหญ่ๆของสหรัฐก็เป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีที่พวกเขาใช้ในประเทศของเขาในเวลานี้ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้น ส่งผลให้คลื่นของจิตไม่สว่างไสว มีความขุ่นมัว ไม่สามารถนำไปต่อกรกับเขาได้ แนวทางช่วยเหลือตนเองและบ้านเมือง สิ่งที่จะต้องกระทำเป็นอันดับแรกก็คือ การช่วยเหลือตนเองให้ได้ก่อน นั่นคือการดึงตนเองขึ้นมาจากกับดักที่เขาวางไว้ การแสวงหาความรู้ ความเข้าใจเพิ่มเติม ถึงอันตรายของเทคโนโลยี และการตลาดที่มุ่งเน้นไปที่การควบคุมพฤติกรรมผู้เสพข่าว และเลือกที่จะใช้ชีวิตออกห่างจากสภาพแวดล้อมของคนที่กู่ไม่กลับก็น่าจะส่งผลดี ออกห่างจากสื่อสิ่งพิมพ์ ทีวี ที่เต็มไปด้วยข่าวสารแฝง จะช่วยได้มาก จงสังวรถึงแผนการร้ายที่แฝงมากับสื่อคลื่นเหล่านี้ หันเข้าสู่ธรรมชาติที่มากขึ้น หาเวลาอยู่กับตนเอง และหาทางเข้าใจถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ จำไว้ให้ดี เรามีชีวิตอยู่เพื่อทำให้ชีวิตอื่นดีขึ้น นี่คือเหตุผลเดียวของการมาเกิด ให้เลิกสนใจในตัวเองว่าเราได้อะไรจากการกระทำของเรา เพราะในท้ายที่สุดเราก็จะจากโลกนี้ไป โดยไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลย จงสำนึกในเรื่องนี้ให้มาก ที่สำคัญที่สุดที่จะต้องฝึกกันก็คือ ฝึกอุเบกขา ให้ปล่อยวางกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจที่เราปรารถนา ให้ยุติ เพียงรู้ ทราบ และก็วางสิ่งที่รู้นั้นลง จงวางให้ได้ แล้วจิตของท่านจะลอยขึ้นทันที จะไม่มีอะไรมาเหนี่ยว มาดึง มารั้งเอาไว้ จากนั้นแล้วเราจึงจะเป็นที่พึ่งของตนเอง และบ้านเมืองได้จริง ที่พูดเช่นนี้ เพราะผลของการวางและปล่อยจะทำให้จิตของตนเองลอยขึ้น มีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น จะก่อให้เกิดพลังงานแสงสว่างที่สว่างไสว สามารถนำไปต่อกรกับคลื่นต่ำทั้งหลายทั้งปวงได้จริง เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมามาก เรื่องของคนที่มีจิตใจที่ดีงาม เรื่องของพระสงฆ์ที่ไปปฏิบัติตามป่าเขา ที่สามารถเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าที่ดุร้าย หิวโหยได้ ด้วยการวางจิตให้สงบนิ่ง เราคงสงสัย แต่ไม่กล้าที่จะไม่เชื่อ เพราะกลัวจะเป็นบาป คราวนี้คงต้องไม่เพียงแต่ขอให้เชื่อ แต่ขอให้ทำ เพราะจะต้องเอามาใช้สยบสัตว์ร้ายที่กำลังคุกคามบ้านเมืองของเราอยู่ในเวลานี้ คลื่นจิตที่ดีงามจะรวมตัวกันอยู่ เช่นเดียวกับคลื่นที่ไม่ดี เขาก็จะแสวงหาที่อยู่ เขาจะดำรงอยู่ในสภาพคลื่นที่มีความถี่เดียวกันได้อย่างสอดคล้อง คลื่นความถี่ที่ดีงามอันเกิดขึ้นจากดวงจิตของบุคคลที่เบาจากกิเลสตัณหาทั้งปวง จึงเป็นที่ปรารถนายิ่งของบ้านเมืองในเวลานี้ เพื่อที่จะใช้ในการต่อกรกับคลื่นความถี่ต่ำที่ส่งเข้ามาในพื้นที่ที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างหายนะให้เกิดขึ้น และหากเอาคลื่นชนิดนี้มารวมตัวกัน ผลของมันจะยิ่งทวีความเข้มข้น และมีผลกระทบไปยังพื้นที่ข้างเคียง ส่งผลให้เกิดการซ้อนขึ้นของความถี่นั้นๆให้สูงขึ้นไปอีก ในอดีตเราจะเคยได้ยินได้ฟังมาถึงการที่หลวงปู่หลวงตา พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า ท่านพูดถึงภัยพิบัติใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้มนุษย์เร่งปฏิบัติตนให้อยู่ในกระแสของความดีงาม เราทั้งหลายก็คงคิดว่าเราทำตามที่ท่านบอก แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยเราได้จริงหรือไม่ วันนี้ก็ขอยืนยันว่าช่วยได้จริง พลังงานลบไปกระจุกตัวอยู่ที่ไหน ที่นั่นก็จะดึงดูดความเลวร้ายให้เข้ามาหา นี่คือเหตุผลที่จำเป็นต้องช่วยกันสลายพลังงานลบให้หมดไปจากพื้นที่ของตนให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้รอดพ้นจากการถูกภัยพิบัติเข้าโจมตี หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าในเวลานี้ได้เกิดภัยพิบัติรุนแรงในหลายๆพื้นที่ของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยจากสภาพอากาศทำให้น้ำท่วมรุนแรงในหลายประเทศ การทำดี การสงเคราะห์ผู้ยากไร้ การแบ่งปัน เป็นส่วนสำคัญของการสลายพลังงานลบ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงจิตที่ติดค้างเพื่อให้ออกไปจากพื้นที่ยิ่งมีความสำคัญกว่า การหยุดซึ่งความอยากและไม่อยากทั้งปวง มีความสำคัญที่สุด เราช่วยโลกของเราได้ด้วยการพิจารณาจิตของตนอยู่เนืองๆ เมื่อเราพบว่าจิตของเราอยู่ในกระแสลบ ขอให้รีบตัดกระแสนั้นลงทันที ด้วยการเจริญสติ จดจ่ออยู่ในอิริยาบถใหญ่ อิริยาบถย่อย ก็จะตัดกระแสลบนั้นลงทันที ถ้าเจริญสติไม่เป็น ก็ให้ย้ายจิตไปสู่กิจกรรมอื่น หรือสวดมนต์ก็จะช่วยได้เยอะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ